เดี๋ยวพาไปดูการสัมมนากฎหมายการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะ ซึ่งสำนักงานกฎหมายและสิทธิมนุษยชนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสสวนนาขอจัดสัมมนาพัฒนาการด้านกฎหมายที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็กฎหมายแนบท้ายกฎหมายความมั่นคงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พลตำรวจตรีนิตินัยลังยานายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเปิดสัมมนาพัฒนาการด้านกฎหมายที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็กฎหมายแนบท้ายกฎหมายความมั่นคงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมจามจุรีโรงแรมเฟรนลี่เทลอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla โดยมีพันเอกเฉลิมชัยสุทธินวลผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสสวนนาเจ้าหน้าที่สามฝ่ายทหารตำรวจและก็ปกครองจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ด้วยพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ต้องการให้เจ้าหน้าที่มีความรู้ความเข้าใจในอำนาจหน้าที่และขั้นตอนการปฏิบัติตามมาตรการในกฎหมายความมั่นคงและกฎหมายอื่นๆที่ประกาศใช้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แนวทางการสร้างความเข้าใจกระบวนการปฏิบัติงานที่เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนและเพื่อรวมกันถกแถลงกฎหมายแนบท้ายพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและกฎหมายแนบท้ายพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในเพื่อพิจารณานำมาใช้เสริมให้ปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ
เรื่องกฎหมายก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะก็จะต้องมีการทำความเข้าใจกันเพื่อให้การปฏิบัติงานเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ อืม